สวัสดีค่ะทุกคน อีน้องคำเบ้า in Korea กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานมากพอสมควรนะคะ วันนี้เราก็ กลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาช้อปปิ้ง ในโซลกันนะคะ ที่แห่งนี้อาจจะเหมือนกับ คล้ายๆ ตลาดนัดจตุจักรบ้านเรานะคะ ในกรุงเทพนะคะ ก็ อาจมีเสื้อผ้าราคาถูกขาย แล้วก็มีพวกต้นไม้ต่างๆขายด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ
ช้อปปิ้งเสื้อผ้าที่ Express Bus Terminal นะคะ ก็ ออกบ้านในรอบ ออกมาในเข้ามาในโซลในรอบ หลายเดือน แต่ที่จริงอาทิตย์ก่อนก็เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูกันนะคะว่า เขาบอกว่าที่เนี่ยคือมีเสื้อผ้าแฟชั่นถูกมากนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ น่ากินจัง อ๋อ เราจะมาช้อปปิ้งเสื้อผ้า ฤดูใบไม้ผลิกันนะคะ ที่นี่เสื้อผ้าถูกมากเลย มีคนรีวิวเยอะมาก แล้วเราก็เลยว่า ต้องมาดูสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็ได้มาถึงแล้วนะคะ แล้วนี่
การเดินทางมา Express Bus Terminal นะคะ หรือภาษาเกาหลีก็คือ โคซุก Terminal นะคะ ที่แห่งนี้นะคะก็จะเป็นทั้ง สถานีรถบัส แล้วก็สถานีรถไฟฟ้านะคะ ที่แห่งนี้นะคะจะมีรถไฟฟ้าที่สามารถเดินทางมาด้วยกันได้ถึง 3 สายนะคะ ก็คือสายที่ 3 สายที่ 7 แล้วก็สายที่ 9 นะคะ ก็มาลงตรงสถานี Express Bus Terminal หรือว่าโคซุก Terminal นะคะ ก็ ออกทางออกที่ 8-1 นะคะ ตรงนี้จะเป็นชั้นใต้ดินค่ะ ก็จะมีร้านเสื้อผ้า มากมายหลายแบรนด์เลยนะคะ ที่ เขามาวางจำหน่ายในราคาที่ถูกนะคะ ก็ และ จะมีอีกโซนหนึ่งที่ถูกมากๆ ก็คือโซนนี้เลยค่ะ Go to Mall ค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนที่ขายเสื้อผ้าแฟชั่นที่ราคาถูกมากเลยนะคะ ทั้งคนเกาหลีและก็คนต่างชาติ ต่างพากันมาเลือกช้อปปิ้งเสื้อผ้าที่นี่ เพื่อที่จะนำไปใส่แล้วก็นำไปขายต่อค่ะทุกคน คือที่นี่จะเป็น feel แบบว่า เหมือนตลาดนัดจตุจักรเลยอะค่ะ แบบพอเดินลงไปแล้วแบบ ใช่ที่นี่คือตลาดนัดจตุจักรหรือแบบถ้าเป็นอีก feel นึงก็เป็นประตูน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่เรา แต่เป็นความคิดของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีความรู้สึกว่า จะมีความรู้สึกเหมือนกับตลาดนัดจตุจักรมากกว่า เพราะว่า เขาจะแบ่งเป็นโซนๆนะคะ จะมีหลายโซนมากแล้ว เดี๋ยวติดตามคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีโซนต้นไม้ที่แบบ มีต้นไม้ที่สวยงามแล้วก็ดอกไม้ที่สวยงามมาก บรรยากาศตรงนั้นแหละค่ะ แล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเนี่ยที่นี่คือ ตลาดนัดจตุจักรบ้านเราเลย แล้วนอกจากจะมีเสื้อผ้าดอกไม้ต้นไม้ขายแล้วนะคะ ตรงที่แห่งนี้ค่ะ ยังมีพวก เครื่องใช้ในครัวเรือนหรือว่า อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในบ้าน พวกภาพวาดหรือว่า ของใช้จุกจิกของตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช้อนจานชามคือมีขายเยอะมากเลยนะคะ ที่แห่งนี้ก็ เดี๋ยวยังไงติดตามคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นบรรยากาศของการช้อปปิ้งของเรานะคะ ก็ เสื้อผ้าที่นี่คือแบบราคาถูกที่สุดก็คือ 2,000 วอน อย่างเช่นที่เห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านขายของแบบพวกจิปาถะของเล็กๆจุกจิกของ handmade อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คือพอมาเดินมาเรื่อยๆมาถึงโซนตรงนี้คนก็จะเริ่มน้อยลงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดูนะคะทุกคน
ได้มานะคะ ได้กางเกงมาหนึ่งตัว แล้วก็กำลังจะเดินหาเรื่อยๆ สุดทางโอ้น่ารักจังเลย อันนี้ก็มี เป็นร้านแบบขายพวก ของประดับบ้านอะไรเงี้ยของใช้ก็มี ของเกาหลีล้วนเลยนะคะ เครื่องรางดักฝัน งาน handmade อ่ะสวย อ๋อ ไหน อ๋อ อืม
ไม่เคยคิดว่าโปยเซียนจะมี
<laughs> ดอกไม้สวยมากแล้วก็หอมมากเลยนะคะ แต่ที่น่าตื่นตาตื่นใจคือต้นนี้ ต้นกุหลาบหินใช่ไหมสวยมากค่ะ อ๋อเหมือนร้านที่ไทยเลย อโรมาเทอราพี
กำยางยังมันเหมือนอย่างนี้แล้ว เอาเตียนมันหมอ
อืม เครื่องครัวน่ารักตะมุตะมินะคะ
ซ่อมคือ
อุ้ยสีวางจอนส้ม
อืม
มันสวยมากเลยอ่ะ
นั่งเดี๋ยวไปได้ท้องลงเลย
อืม
ก็หลังจากที่เดินวนไปทั้งสองล็อกนะคะ คือที่โซนที่เราเดินน่ะเดินได้แค่ครึ่งเดียวนะคะ ก็หมดไปประมาณ 50,000 วอนนะคะ ก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทเนาะ ก็ วันนี้ก็คงจะหยุดพักเพียงแค่นี้ก่อนเพราะว่าปวดขามากเลยนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านกันนะคะ ก่อนเดินทางกลับบ้านนะคะ เราแวะมาเติมพลังก่อนนะคะ ที่ร้านหม่าล่าร้านประจำของเรานะคะ ร้านหม่าล่าแห่งนี้อยู่ที่เขตอึยจงบูนะคะ ก็ พอลงจากสถานีรถไฟ สายอึยจงบูเสร็จแล้วนะคะ ก็ แวะมากินข้าวที่นี่ก่อน ที่จะนั่งรถเมล์ต่อเข้าบ้านนะคะ ก็ หม่าล่าร้านนี้นะคะ ก็จะเหมือนร้านหม่าล่าทั่วไปที่ขายในเกาหลีค่ะ ก็ ร้านหม่าล่าในเกาหลีนะคะ เขาจะ คิดเงินเราแบบเป็นขีดนะคะ เขาจะมีโซนให้เราเลือกที่ เราถ่ายให้ดูตอนต้นเมื่อตะกี้นะคะ ก็ จะเป็นจุดที่ให้เราไป หยิบของนะคะ ก็จะมีพวกปลาหมึก กุ้ง เห็ดผักต่างๆนะคะ แล้วก็เส้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะให้เราเลือกหยิบเอาว่าใครจะกินอะไร แล้วก็ไปชั่ง แล้วก็คิดเงินนะคะ ก็เขาก็จะมีระดับ ความเผ็ดให้เราเลือกนะคะ ว่าจะเอาแบบไหน ส่วนเรากินแบบปกติธรรมดาทั่วไปนะคะ ก็ระดับ2นะคะ เผ็ดปกติอะไรเงี้ยค่ะ ก็ชามนึงประมาณที่เรากินทุกครั้งน่ะจะไม่เกิน 13,000 วอนนะคะ ก็จะมากินบ่อยเพราะว่า รู้สึกว่าสะดวก กว่าไปกินอาหารอื่นๆ แล้วก็ พอแบบว่า เหนื่อยๆมา จากการเดินช้อปปิ้งซื้อของก็มากินหม่าล่าก็รู้สึก มีแฮงนะคะ กินเผ็ดๆก็จะได้สดชื่นนะคะ
อืม
ให้ลองหัวหน่อยเด้อ เหนียว เคี้ยวไม่ได้เลย เทียนตังเมียนล้ำกว่า กินเส้นแรงล้ำกว่า เหนียว ตามพอ อุ้ยแพ้แพ้นั้น หนักพอรู้ผ่านใช่ไหม
เออ
น้ำดู
จะว่าลำ
ไม่ขอฟังโรงแรมของได้มันเหลือมาไหน
แอบ
มันเหลือโรงแรมไหม
เอากี่ไม้กี่ไม้แบบ พนักงานมายิ้มเมื่อกี้เขาหัน 어디 가? 어디 가고 싶어? 응? 응? 어디 가고 싶어? 응? 아, 기다려봐. 기다려봐. 헤. 갈게. 알았어, 알았어. 기다려. 아, 일로 와. 아니. 아, 일로 와. สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ นี่ค่ะก็ ทุกวันอาทิตย์นะคะ หลังจากที่เราเลิกเรียนแล้ว ก็จะต้องพาไอ้เต้าคำปัน ออกมาเดินเล่นนะคะ ก็ ถ้าไม่อย่างนั้นนางก็จะ เป็นหมาเหงา ซึ่งน่าสงสารมากเลยนะคะ ก็นี่ นางก็จะดื้อแบบนี้ ไปไหนแล้ว วิ่งไปทั่วเลยค่ะ ก็ ช่วงนี้นะคะเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็ จะเป็นช่วงที่ดอกซากุระกำลังจะบานนะคะ อย่างพยากรณ์อากาศของ เขตเรา ปีนี้ก็ จะเริ่มบานวันที่ 28 ประมาณนี้นะคะ 28 อาทิตย์หน้าวันจันทร์เป็นต้นไปก็จะเริ่มบานแล้วนะคะ ก็ มีข่าวว่าเกาหลีจะเปิดประเทศด้วยนะคะ ให้คนเข้ามาเที่ยว ก็รอติดตามข่าวดูกันแล้วกันนะคะ ที่ใครที่อยากมาเที่ยว ส่วนใครที่ อยากมาทำงาน อยากสอบมาทำงานก็ อย่าลืมติดตามข่าวนะคะ ตอนนี้ EPS เปิดสมัครสอบแล้วนะคะ ของอุตสาหกรรม ส่วนเกษตรก็ เดือนเมษานะคะ ที่จะเปิด คำปานไม่รู้ว่า จะ ซนมาก นี่ <laughs> ก็จะพาคำปันไปดู ต้นดอกซากุระที่อยู่ตรงนู้นนะคะ ที่ปีที่เราไปถ่ายไว้ที่จริงอ่ะ ในมันขึ้นแจ้งเตือนว่าวันนี้เมื่อปีที่แล้ว ดอกซากุระบานแล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้ น่าจะยังนะ น่าจะบานช้ามากเลย อันนี้ก็ เดินซะ นี่คือป้ายงานเสียนะคะ ที่โรงงานเอาทิ้ง เราก็เอามา reuse <laughs> เอามาใช้เป็น เชือก มัดคำปันนะคะ ค่ะจ้าค่ะจ้าค่ะจ้า แวะทุกที่ค่ะจิมาดูว่า ก็เอาคลิป สั้นๆของคำปันมาฝากนะคะเผื่อคนที่ชอบน้องหมาเหมือนกับเรา ก็เดี๋ยวไว้ถ้าว่างๆจะทำคลิปแบบ แนะนำคำปันโดยเฉพาะเลยแล้วก็ การเลี้ยงคำปันนะคะ การเลี้ยงหมาในเกาหลีว่าเลี้ยงยังไงที่จริงเราไม่ได้ ตั้งใจจะเลี้ยง เจ้าตัวนี้นะคะ แต่ว่าเกาหลีเขาเอามาให้ แล้วมันก็น่าสงสารมาก <laughs> ก็เลยต้องรับเลี้ยงไว้ เป็นหมาเฒ่าแก่แหละเฒ่าแก่ก็เลยไม่ว่า แกก็คงแบบ แกก็ดีใจที่แบบว่า มีคนเลี้ยงให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหารเม็ดก็ซื้อให้ ขนมก็ซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย ไอ้รู้วะ ซนมากเลยนะคะ นี่นะคะต้นนี้ ที่ <laughs> มีส้มหลุมอยู่ เมื่อปีที่แล้วบานแล้วนะคะ แต่ปีนี้ยังไม่บานเลยนี่ กำลังจะออกดอกแล้วนะคะทุกคนเริ่มแบบ นี่เป็นแบบนี้นะคะ อาทิตย์หน้าน่าจะ เริ่มผลิดอกแล้วแหละค่ะ อันนี้บ้านเราเรียกว่าเป็นจี จี๊ดลีด ก็เดี๋ยวไว้ คลิปก่อนหน้านี้ที่เราลงก็ได้ไปเที่ยวมาเมื่อวานนะคะ วันเสาร์ ปกตินะวันเสาร์ก็จะไม่ออกไปไหนนะคะ แต่พอดีว่าเมื่อวาน พอดีว่าอาทิตย์ที่แล้ว ไม่ใช่อาทิตย์นี้แหละค่ะ ยอดผู้ป่วยโควิดลดลงนะคะ ลดลงแบบมาก เยอะมากพอสมควรก็เลยว่า ไหนๆก็ได้หยุดวันเสาร์ก็เลยว่าชวนพี่เขาออกไปช้อปปิ้งนะคะ พี่กับน้องที่อยู่โรงงานด้วยกันก็พากันออกไปช้อปปิ้ง ซื้อแบบเสื้อผ้าราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ถ้าใครที่ได้มาเกาหลีก็อย่าลืมแวะไปที่ Express Bus Terminal นะคะ ที่เราแนะนำไป ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไม่ได้ทำคลิปนานมาก ก็เริ่มแบบ ไม่ได้ทำคลิปนานมาก เลยรู้สึกว่า เก่งๆยังไงไม่รู้นะคะ <laughs> ก็ ไม่ได้หายไปไหนนะคะทุกคน แต่แค่ว่าไม่ได้ออกไปข้างนอกแล้วไม่ได้ไปปีนเขาเหมือนแต่ก่อนแล้วด้วยนะคะ ก็ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปออกมาให้ทุกคน ได้ดูนะคะ แต่ว่า ก็จากนี้ไปถ้าได้ออกไปไหนหรือว่าถ้าว่างก็จะทำคลิปอัพลง เรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามอยู่นะคะ เดี๋ยว ทุกคนดูมัน น่ารักน่าชังมากเลยนะคะ มันบ๊ายบาย 안녕해야지 안녕 안녕해야지 เหนื่อยแล้วแน่ๆเลย ฮะ 목 말라요? 물 마시고 싶어? 어? 아빠 안녕. <laughs>